ผมลืมแจ้งหนึ่งอย่างนะครับ ถ้าลูกค้า
เคดีมาก
มีประวัติในการผ่อนที่ดีเครดิตดีนะครับ คุณได้ดอกเบี้ย 2.99 นะครับ ไม่ได้โม้ด้วยผมขายมาแล้วเป็น 10 คันนะ ดอกเบี้ย 2.99 ผ่อนสูงสุด 5 ปีนะครับ 2.99 ตลอดการผ่อน 5 ปีนะครับ นี่ก็ไม่มีใครทำนะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีกับชาวเพจกฤษฎากู๊ดคาร์ทุกท่านค่ะ วันนี้พบกับพี่ขวัญรอบเย็นนะคะ รอบเย็นเกียร์ออโต้เอามาเสนออีก คันนี้ปี 17 เกียร์ออโต้เครื่อง 3,000 829,000 บาท 829,000 มีที่ไหน
พี่ขวัญบอกราคาผิดปะเนี่ยสวัสดีครับ
ผิดไหม
ไม่ผิดแล้ว
อุตส่าห์จะแอบไลฟ์สดให้ลูกค้าพี่ขวัญคนเดียวนี่น้องโทนี่เขาลูกค้าเขาเยอะมากเลยนะคะ
ครับผม นะวันนี้อันนี้คันนี้รถใหม่ๆเลยนะ สีขาวนวลๆนะครับรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับที่สำคัญเครดิตดีคันนี้ใช้เงินรถเพียง ไม่
30,000
5% นะตีเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ 5% นะครับอ่ะกระจังหน้าพาดูไปหรือยังเอ่ยเมื่อกี้กระจังหน้ากันดั้มนะครับตรงนี้เห็นไหมสังเกตว่ากระจังหน้าจะเป็นกระจังใหญ่นะครับเป็นโครเมียมชิ้นใหญ่ทั้งบานนะครับสันนิษฐานได้เลยว่าเป็นรถปี
ยังน้องโท
4 ขึ้นนะครับไฟด้านข้างใสสะอาดนะครับไฟด้านข้างใสสะอาดไม่มีรอยข่วนรอยขีดรอยคราบเหลืองไม่มีรอยแตกไม่มีนะครับไฟตัดหมอกมีครบนะครับถือว่าเป็นตัวที่ของครบพอสมควรนะครับสำหรับความเป็น Commuter ตู้สูงเลยนะครับผมแผงจิ้งหรีดด้านหน้านะครับเป็นยังไงไปดูนะครับเห็นไหมว่าสีดำสนิทเลยนะครับไม่มีรอยแตกรอยร้าวไม่มีรอยด่างคราบแดดนะครับก่อนส่งมอบเดี๋ยวผมขัดสีเคลือบแก้วให้ด้วยนะครับไม่มีใครทำนะในประเทศไทยขัดสีเคลือบแก้วรถตู้นะคุณคิดดูค่าขัดสีเคลือบแก้วน้ำยาเท่าไหร่แล้วสำหรับทั้งคันรถตู้นะแต่ผมจัดให้ไปเลยนะครับตรงนี้ให้ไปเลยเนาะพี่ขวัญอ่ะมาดูด้านข้างกันต่อพี่ขวัญ
พูดตรงๆ ขา
กระจกมองข้างตรงนี้ก็จะเป็นหูดำนะครับตามสไตล์รถ standard ของเขาเลยรถเดิมๆต้องมาในลักษณะนี้นะครับ
ป้ายแดงเป็นอย่างนี้
และปี minor change ขึ้นมาจะมีครีบข้างด้วยนะครับของหูกระจกนะครับยางขอบกระจกกันบ้างนะครับ นี่นะเห็นไหมนี่ความหนาของยางนะครับจะมี2ชั้นนะครับแล้วผมขออนุญาตนะผมแกะผมเอามือเอานิ้วสอดไปไม่ได้เลยเล็บไม่ได้เลยคือแน่นมากๆนะครับนี่คือลักษณะรถเดิมๆ
มันไม่เคยถอดค่ะน้องทู
ใช่ครับ
นี่นะคะน้องทู
ครับผม
ดูเฟรม
คันนี้นะครับติดฟิล์มเบอร์60จากรามิน่านะครับก็ได้ฟิล์มยี่ห้อดีนะซื้อไปก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วถ้ามีอะไรเพิ่มเติมนะผมจัดไม่น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะเพราะม่านก็มีแล้วคันนี้มีครบนะครับความสวยก็คุณดูเดี๋ยวผมจะพารายละเอียดรอบอันนี้ดูคร่าวๆไปก่อนนะคอนโซลเป็นสีดำนะครับทั้งคอนโซลหน้าคอนโซลข้างประตูนะครับลักษณะของการดีไซน์คอนโซลคันนี้จะเน้นเป็นสีดำนะครับซะส่วนใหญ่นะครับเบาะเป็นเบาะหนังนะครับในทุกตำแหน่งที่นั่งเลยนะครับทั้งเบาะคู่หน้านะครับและเบาะ3แถวด้านหลังนะเป็นเบาะหนังทั้งหมดนะครับเป็นสีเทานะเดินด้วยด้ายเทานะครับ เก็บรายละเอียดค่อนข้างเรียบร้อยนะครับมาในส่วนของด้านหลังกันต่อเดี๋ยวผมจะพาเจาะลึกอีกหนึ่งรอบนะ
ตบท้ายด้วยไฟท้ายค่ะน้องทู
ไฟท้ายครับก็ minor change นะครับตามสไตล์ไฟท้าย4คีบนะครับตั้งแต่ปี 2014 ขึ้นมานะครับนี่คือไฟ minor change ตรงรุ่นตรงปีของเขาเลยนะครับไฟแดงจะเยอะกว่าตัวเก่าตัวเก่าจะมีไฟโครเมียมเยอะกว่านะครับตัวนี้จะเป็นคีบแดงนะครับโครเมียมเล็กน้อย นะจ๊ะรถเดิมๆจริงๆสวยๆนะให้ดูจากด้านหลังก่อนนะครับเป็นเบาะหนังนะนี่ที่สังเกตเห็นได้เลยเป็นเบาะ
ว่าไงจ๊ะ ก็เอา รถปี 10
หนังนะที่เห็นในรูปนะครับจะเป็นเบาะหนัง 3 แถวนะครับ3ที่นั่ง3ตำแหน่งนะครับสามารถนั่งได้9 คนด้านหลังนะ
เอารถปี 10 เอาวันที่เราอนุมัตินั่นแหละเอายอดนั้นเลย
เบาะจะค่อนข้างอยู่ห่างกันนะครับไม่เบียดไม่
726 แล้วก็ไม่ซื้อประกันชีวิตซื้อประกันเองรับปุ๊บวันจันทร์จ่ายเงินดาวไว้แล้ว
อึดอัดนะครับลักษณะการจัดเบาะมานะเป็น 3 แถว 3ตำแหน่งนะครับ9ที่นั่งปูด้านข้างมาแล้วเรียบร้อยนะครับมีการปูด้านข้างมาแล้วเรียบร้อยนะเพราะเดิมๆจะเป็น
จ้าโอเคจ้า
body นะครับจะเห็นเป็นสีเดิมของ body เลยแต่ตรงนี้มีปูด้านข้างมาแล้วนะครับเห็นไหมเป็น two-tone นะดำอ่อนสลับดำเข้มนะครับ
แล้วบอกเลยว่าบั้นท้ายนะคะจุดสำคัญก็คือมันจะถ้าชนตูดก็มองเห็นได้ชัด
มองเห็น
คือรถตู้เนี่ยถ้าชนจะเห็นได้ชัด
นี่มาผมดูพาดู arc ตูดหลังเลยนะครับนี่คือ arc เดิมของหลังนะครับเห็นไหมนี่ที่ทูวงไว้ตรงนี้นะครับ
น้องทูดูให้ลูกค้าเราเลยว่ามีชนไหมถ้ามีชนเราบอกลูกค้าเราเลย
ไม่มีครับคันนี้
มีตำหนิตรงไหนบอกเลย
ผมพูดแบบไม่ได้โม้เนี่ยนะคุณดู arc เลยแล้วกันตามกล้องเลยนะครับเห็นไหม arc เดิมนะครับเดิมๆนะครับน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับเดี๋ยวผมพามาชมภายในห้องโดยสารกันดีกว่าด้านนอกพอสมควรแล้วนะครับผมลืมแจ้งหนึ่งอย่างนะครับถ้าลูกค้า
เคดีมาก
มีประวัติในการผ่อนที่ดีเครดิตดีนะครับคุณได้ดอกเบี้ย 2.99 นะครับไม่ได้โม้ด้วยผมขายมาแล้วเป็น10คันนะดอกเบี้ย 2.99 ผ่อนสูงสุด5ปีนะครับ 2.99 ตลอดการผ่อน5ปีนะครับนี่ก็ไม่มีใครทำนะครับอ่ะมาดูในส่วนภายในกันบ้างนะครับก็
พื้นสวยสะอาดสะอ้านเบาะเนียนกริบ
เริ่มต้นที่กลับข้างเลยดีกว่านะครับกลับบันไดด้านข้างนะครับก็นะ
มีผลนะดูออกนะใช้งานมากใช้งานน้อยน้องทู
ไม่มีริ้วรอย ต้องดูครับ นี่ไฟใช้งานได้ครับปกตินะครับตรงนี้จะปิดจะเปิดก็แล้วแต่คุณถนัดนะครับเบาะก็อย่างที่แจ้งไปนะครับเป็นเบาะ3แถวนะครับ3ตำแหน่ง3ที่นั่งนะครับรวมทั้งหมด9ที่นั่งในส่วนของด้านหลังนะครับเบาะไม่มีเย็บเก็บงานทุกคัน เป็นเบาะหนังทุกตำแหน่งนะครับสวยงามจริงๆตรงนี้เป็นเบาะหนังสีเทานะเดินด้วยได้สีเทาแล้วตัวโฟมค่อนข้างตึงนะครับหนังตึงๆเลยนะไม่มีย่น
ลำโพง4ดอกรอบทิศแล้วอันเนี้ยดังแล้ว
ใช่ แล้วเบาะที่ทุกเบาะนะครับจะต้องมี belt ในทุกตำแหน่งที่นั่งนะครับอันนี้ตามหลักกฎหมายเลยนะครับถ้าตอนนี้ไม่มีคุณโดนจับนะครับผม
คันนี้เบาะ3แถวถูกต้องตามระบบขนส่งนะคะเบลครบ3ทุกแถว3แถวเนี่ยทุกอันนะคะ
ถูกต้อง ถูกต้อง คอนโซลก็เข้าชุดของเขาเลยนะ
คอนโซลอย่างดีนะคะเนี่ยเขาทำมาดีนะน้องทูนะ
มาส่วนด้านในนะครับก็ภายในสีดำนะอย่างตอนแรกที่เรียกจิ้มกันไปนะครับก็ไม่มีริ้วรอยเลยรถสวยมากๆนะคอนโซลภายในนะครับก็ดำนะครับดำสนิทมีเกียร์ออโต้นะครับชัดเจนอยู่แล้วนะครับฝ้าบนสวยงามนะครับคุณดูไหมนะถุงหุ้มมานะครับเขายังไม่แกะเลยนะครับนี่ถุงหุ้มกระจกนะครับยังไม่แกะเลยนะครับโอเคเดี๋ยวมาดูด้านหน้าต่อนะครับ
ด้านหน้าถึงจะมีฝุ่นแต่สวยกิฟ
ให้ดูกันที่จริงๆนะ
<laughs> ด้านหน้าถึงจะมีฝุ่นจับแต่สวยกิฟค่ะท่านผู้ชมดูเอาความจริงคุยกัน นะเนี่ย มีฝุ่นเราไม่ได้ล้างโชว์
อันนี้คุณผมให้ดูสภาพฝุ่นก่อนเดี๋ยวผมเช็ดให้ดู
ไม่ได้ล้างโชว์
เพราะผมเช็ดไปนี่ดูดำสนิท
เงาเลยนะ
นี่ฝุ่นจริงๆถ้าคือล้างมาเนี่ยดูมือผมนะดำปิดเลยนะ
ฉันมีคนร่วมนโยบายไอ้ร่วมอะไรนะอุดมคติฉันแล้วเวลาขายรถตู้ฉันรูปจนคนงงว่าขายรถมือคุณทำไมต้องดงต้องดำเล็บคุณทำไมต้องเพราะว่ามันคือความจริงที่ต้องคุยกันนะคะว่า
ใช่ ครับผม
เวลาเราดูรถให้ค้าเนี่ยเราเอามือลูบดูเฮ้ย
เนี่ยมาด
กาวเดิมไหม
ูกาวเดิมนะครับกาวเดิมนะครับป้ายมก.ชัดเจนนะครับไล่มาทีละจุดเลยนะครับ
หาขายหาซื้อไม่ได้นะป้ายตัวนี้นะติดจากโรงงาน
ป้ายมก. ชัดเจนนะครับแล้วคุณดูวัสดุชิ้นนี้นะครับเป็นชิ้นส่วนที่จะเจอความร้อนหน่อยคุณดูขาวใสขนาดนี้
ใช่
นะครับเห็นไหม
นะคะแล้วฝานี่ไม่แตกไม่กรอบเลยน้องโทปกตินี่รถพี่ยังแตกยังกรอบเลยนะ
สวยใส ใช่นะครับ มาดูที่ฝากระโปรงนะครับนี่คือสีเดิมนะครับเป็นสีเดิมสีจะต้องเป็นสีด้านนะครับเพราะว่าถ้ารถที่เงาทั้งคันสันนิษฐานได้เลยคุณทำฝากระโปรงมาแน่นอนนะครับ
น้องทูดูให้ลูกค้าหน่อยกระโปรงเดิมไหมมีเปลี่ยนมาไหมี่
กระโปรงเดิมน ผมกำลังพูดเลยครับว่าสีสังเกตสีนะครับจะเป็นสีด้านนะครับนี่คือสีเดิม standard จากศูนย์นะครับไล่เรียงกันมาต่อด้านหน้าต่อนะครับดูน็อตนะครับดูสายไฟสายอากาศต่างๆนะครับ mark เดิมยังอยู่ติดรถอยู่เลยนะครับ
สวยงาม
ของเดิมนะครับโลโก้สัญลักษณ์โตโยต้าชัดเจนนะครับมีตอกบาร์โค้ดนะครับเห็นไหมชัดเจนของเดิม
ค่ะ
standard เลยโอเควันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับอะไรนะครับ
สวัสดีค่ะ